ครีมโทนาฟมีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
เพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่แม่ค้าออนไลน์ทิ้งทวนส่งท้ายปีสำหรับหนุ่มนัน อนันต์ งานนี้ไม่รู้ว่าเจ้าตัวเขาวาง plan เตรียมปล่อยซิงเกิลใหม่รับต้นปีหรือยังนะ ไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยค่ะ
ตอนนี้เหรอครับ น่าจะประมาณสัก เดือนเมษาใกล้ๆเดือนเมษาน่าจะปล่อยสักเพลงช้าสักเพลงนะเพราะว่าตอนนี้ผมขอ เป็นช่วงที่แบบ อยากเลิกทำสนามบอลมันเสร็จนะครับเพราะว่ามันนานแล้วแบบ
ยังไม่เสร็จเต็มที่
ยังไม่เสร็จเต็มที่ครับครับ ครับ
ก็ประมาณเมษาจะได้ฟังซิงเกิลใหม่
ได้ใช่ใช่ใช่น่าจะได้ฟังครับ
รอติดตามกันนะคะแม่ๆ เมษาปีหน้านะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย